พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม
ม พุทธบริษัททั้งหลายณ บัดนี้ถึงเวลาของการฟังปาฐกถาธรรมะ อันเป็นหลักคำสอนในทางพระพุทธศาสนาแล้ว ขอให้ทุกท่านอยู่ในอาการสงบ ตั้งอกตั้งใจฟังด้วยดี เพื่อให้ได้ประโยชน์อันเกิดขึ้นจากการฟังตามสมควรแก่เวลา เมื่ออาทิตย์ก่อน ได้ทำความเข้าใจ กับญาติโยมทั้งหลาย ในเรื่องเกี่ยวกับวัตถุที่เรานำมาสักการะบูชา โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือพระพุทธรูป อันเป็นสิ่งที่เราเคารพสักการะ กันมานานแล้ว เพื่อให้ญาติโยมได้เกิดความเข้าใจว่า พระพุทธรูปที่เรากราบไหว้กันอยู่นั้น เกิดขึ้นอย่างไร มีความเป็นมาอย่างไรบ้าง แรกเริ่มเดิมทีนั้นมีหรือไม่ แล้วเกิดมีขึ้นเพราะอะไร เราได้กราบได้ไหว้กันอยู่เพื่ออะไร เพื่อจะได้เข้าใจถูกต้อง ไม่เข้าไปยึดถือในสิ่งนั้น ในทางที่ไม่ตรงกับการ ปฏิบัติในทางพระพุทธศาสนา คือไปเชื่อในสิ่งนั้นว่าจะช่วยตนให้พ้นภัย พ้นอันตรายในรูปต่างๆถือเป็นของขลังไปเป็นของศักดิ์สิทธิ์ไป แล้วก็เข้าไปวิงบอนขอร้อง บนบานศาลกล่าว เพื่อจะให้ช่วยตนในรูปต่างๆซึ่งการกระทำในรูปอย่างนั้น ไม่ตรงกับความหมายทางพระพุทธศาสนา เพราะในทางพระพุทธศาสนาของเรานั้น ไม่มีเรื่องการอ้อนวอนขอร้องในรูปอย่างนั้น มีแต่เรื่องการศึกษา ปฏิบัติ เพื่อทำตนให้หลุดพ้นจากความทุกข์ความเดือดร้อนในชีวิตประจำวัน เป็นการช่วยตนเองด้วยการปฏิบัติธรรมะ ไม่ใช่เอาสิ่งอื่นเข้ามาช่วยตน เพื่อให้ตนพ้นไปจากเรื่องอะไรอะไรต่างๆดังที่เราปฏิบัติกันอยู่ทั่วๆไป เดี๋ยวนี้พุทธบริษัทเราไม่เข้าใจชัดในเรื่องวัตถุนี้ จึงได้เข้าไปนับถือในรูปขลังรูปศักดิ์สิทธิ์ ต่างๆนานา แม้ว่าการนับถือนั้นจะช่วยทำให้ตนสบายใจ แต่เป็นความสบายใจเพียงชั่วครั้งชั่วคราว ไม่เป็นความสบายใจที่เด็ดขาดตายตัว ไม่เหมือนกับเอาธรรมะมาใช้แก้ปัญหา แต่ว่าที่ได้กระทำกันอยู่ทั่วๆไปนั้น ก็เพราะว่าไม่เข้าใจในเรื่องนั้นตามความเป็นจริง ไม่มีใครพูดให้เราฟังว่าความจริงนั้นควรจะเป็นอย่างไร เราเชื่อและทำกันมาตามที่เขาว่าอย่างนั้นว่าอย่างนี้ <coughs> รับมาตั้งแต่เป็นเด็ก เช่นรับนับถือมาว่าพระพุทธรูปองค์นั้นศักดิ์สิทธิ์อย่างนั้นอย่างนี้ในรูปต่างๆเล่าถึงอภินิหารแปลกๆซึ่งคนโบราณเขามีความเข้าใจอย่างนั้น แล้วก็ถือตามกันมาในรูปอย่างนั้น ไม่ได้เข้าถึงพระพุทธเจ้าที่เป็นเนื้อแท้ แต่ไปถึงสิ่งที่เป็นวัตถุ จนมีคำพูดกันขึ้นในสมัยนี้ว่าวัตถุมงคล วัตถุมงคลนั่นไม่มี ในมงคล38ของพระพุทธเจ้า ไม่มีสิ่งอะไรที่เป็นวัตถุว่าเป็นมงคล มีแต่เรื่องการไม่ปฏิบัติธรรมเท่านั้นที่เป็นอัปมงคล และมีเรื่องการปฏิบัติตามหลักธรรมเท่านั้นที่ชื่อว่าเป็นมงคล ไม่มีสิ่งวัตถุอันใดที่เป็นมงคลเลยตามหลักพระพุทธศาสนา เช่นเราจะถือว่าใบไม้นั่นเป็นมงคลหญ้านี้เป็นมงคล หรือว่าอะไรอะไรที่เป็นมงคลตามที่เราเข้าใจกันอยู่นั้น มันเป็นมงคลภายนอกพระพุทธศาสนา ไม่ใช่มงคลตามหลักคำสอนในทางพระพุทธศาสนา มงคลในพระพุทธศาสนานั้นมีความหมายว่าเหตุ อันจะให้เกิดความสุขความเจริญในชีวิต ก็เหตุอันจะให้เกิดความสุขความเจริญในชีวิตของเรานั้น ย่อมเป็นเหตุภายใน ไม่ใช่เหตุภายนอก เหตุภายในก็คือการปรับปรุงจิตใจของเรา ให้เข้าทางธรรมะ ให้ได้ใช้หลักธรรมะเป็นแนวทางชีวิต จะปฏิบัติอะไรก็เรียกว่าปฏิบัติตรงตามแนวทางธรรมะ นั่นแหละเป็นอุดมมงคล เป็นมงคลสูงสุดตามหลักคำสอนในทางพระพุทธศาสนา วัตถุที่เป็นมงคลนั้นหาเป็นมงคลที่แท้จริงไม่ เป็นเรื่องหลอกตัวเราเท่านั้นเอง คือหลอกให้หลงไปให้เพลินไปกับวัตถุนั้นชั่วครั้งชั่วคราว ตราบเท่าที่เรายังมีอวิชชา คือความไม่รู้ไม่เข้าใจในเรื่องนั้นตามที่เป็นจริง เราก็หลงไหลเรื่อยไป มัวเมาอยู่ในสิ่งนั้นเรื่อยไปไม่รู้จักจบไม่รู้จักสิ้น ไม่คิดช่วยตัวเองในการปฏิบัติ แต่ไปนึกว่าวัตถุเหล่านั้นจะช่วยตนให้พ้นภัย ให้พ้นจากอันตรายด้วยประการต่างๆอันนี้คือความหลงผิด ไม่ตรงกับคำสอนในทางพระพุทธศาสนา และในสมัยนี้กำลังมีมากขึ้นแพร่หลายขึ้น ในการที่จะจูงคนให้เข้าไปเอาวัตถุเหล่านั้นมาเป็นที่พึ่ง ยึดมั่นถือมั่นในวัตถุนั้น ว่าจะช่วยตนให้พ้นภัยอย่างนั้นอย่างนี้เป็นต้น อันนี้คือการไม่ถูกต้อง แต่ว่าทำกันอยู่มากเพราะอะไร เพราะเป็นทางเจริญแห่งลาภสักการะ เป็นทางได้มาวัตถุอีกเหมือนกัน วัตถุที่ได้มานั่นก็คือเงินนั่นเอง เงินได้มาจากวัตถุก็เอาไปสร้างวัตถุต่อไป คนก็ติดในวัตถุต่อไป ไม่ได้เข้าถึงธรรมะอันเป็นตัวการปฏิบัติ ซึ่งเป็นเนื้อแท้ของพระรัตนตรัย เราก็ติดอยู่แต่เพียงวัตถุ ในสมัยนี้ควรจะได้มีการแกะ เอาสิ่งที่เป็นวัตถุนั้นออกไปเสียบ้าง เพื่อจะได้เข้าถึงตัวธรรมะอันเป็นข้อปฏิบัติ จึงได้พูดกับญาติโยมทั้งหลายให้เข้าใจในความหมายของสิ่งเหล่านี้ เพื่อเราจะได้รู้จักใช้สิ่งเหล่านี้ให้เป็นคุณให้เป็นประโยชน์ คือใช้เพียงเพื่อเป็นเครื่องเตือนจิตสกิดใจ ให้เราได้นึกถึงคุณธรรมต่อไป ไม่ใช่เอาวัตถุนั้นเป็นสรณะอย่างแท้จริง ให้ถือแต่เพียงว่าเป็นเครื่องสะกิดใจเตือนใจเท่านั้น เช่นพระพุทธรูปต่างๆที่เขาทำไว้นั้น เราก็ถือแต่เพียงว่าเป็นวัตถุเตือนใจ ให้เราได้นึกถึงคุณงามความดีของท่าน แล้วเราได้เอาความดีนั้นมาใส่ไว้ในใจของเรา การเอาคุณงามความดีมาใส่ไว้ในใจนั่นแหละ เรียกว่าเราสร้างพระพุทธขึ้นในใจ สร้างพระธรรมขึ้นไว้ในใจ สร้างพระอริยสงสาวกขึ้นไว้ในใจของเรา เมื่อเราสร้างสิ่งเหล่านี้ขึ้นไว้ในใจของเรา ใจเราก็เป็นพระไป ใจเราเป็นพระเราก็สบาย ไม่มีปัญหาคือความทุกข์ความเดือดร้อน อันเกิดขึ้นจากความหลงผิดความเข้าใจผิดด้วยประการต่างๆและเราจะไม่ถูกใครชักจูงไปในทางเสื่อมทางเสีย หรือจะหลอกจะต้มเราด้วยเรื่องอะไรอะไรต่างๆได้ เพราะเรา ไม่ได้สนใจในสิ่งเป็นวัตถุเหล่านั้น เราสนใจในแง่ของธรรมะ เมื่อสนใจในแง่ของธรรมะ วัตถุนั้นเป็นเรื่องที่ไม่มีค่าอะไรมากเกินไป แต่เราถือว่าหลักธรรมคำสอน การปฏิบัติตามคำสอนนั่นแหละ เป็นสิ่งมีคุณมีค่าอย่างสูงสุดสำหรับชีวิตของเรา ถ้าเราจะถือเป็นมงคลก็หมายความว่าหลักธรรมะ หรือข้อปฏิบัตินั่นแหละเป็นมงคลสำหรับตัวเรา จะทำให้เราเกิดความสุขความเจริญด้วยประการต่างๆไม่ใช่เพียงวัตถุนั่นอย่างเดียว วัตถุนั่นเป็นแต่เพียงเครื่องประกอบนิดหน่อย เป็นเครื่องเตือนจิตสะกิดใจ ให้เราได้คำนึงถึงข้อปฏิบัติ และเราจะได้ปฏิบัติในสิ่งนั้นต่อไปเท่านั้นเอง อันนี้เป็นเรื่องที่ควรจะได้เข้าใจไว้ ถ้าเราเข้าใจในรูปอย่างนี้แล้ว เราจะมีพระพุทธรูปไว้ในบ้าน ก็ไม่เป็นไร และไม่ต้องหาว่าของเก่าแก่อย่างนั้นอย่างนี้ หรือไม่จำเป็นจะต้องหาว่าสมัยนั้นสมัยนี้ หรือไม่จำเป็นว่าจะต้องไปปลุกไปเสกให้เป็นอย่างนั้นให้เป็นอย่างนี้ เพราะเราถือแต่เพียงว่าเป็นภาพเตือนใจ ให้เราได้นึกถึงพระธรรมเท่านั้นเอง ว่าเป็นรูปที่เตือนใจได้ก็เป็นใช่ได้ เพราะเป็นเรื่องสมมติขึ้น สมมติว่านี่เป็นรูปแทนคุณงามความดีของพระพุทธเจ้า ไม่ใช่แทนองค์พระพุทธเจ้าที่เป็นเนื้อเป็นหนัง แต่ว่าแทนพระคุณของพระองค์ท่าน เพราะว่าพระคุณนั้นเป็นนามธรรม ไม่ใช่สิ่งที่จะหยิบด้วยมือหรือว่าจะดูด้วยตาได้ แต่เป็นสิ่งที่เราจะสัมผัสได้ด้วยใจ เราจะเข้าถึงสิ่งนั้นด้วยจิตของเรา วัตถุนั้นเป็นแต่เพียงเครื่องกันลืมแต่นั้นเอง เป็นเครื่องเตือนใจกันลืม ให้เราได้เห็นด้วยตา แล้วเราจะได้นึกถึง ไม่หลงไม่ลืมในสิ่งเหล่านั้น เพราะฉะนั้นเมื่อเราจะมีพระไหว้ประจำบ้าน ก็มีไหว้สักรูปหนึ่ง ก็เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจ และไม่ต้องไปเสียใจว่าฉันได้มาเป็นพระใหม่ ไม่ใช่พระรุ่นเก่ารุ่นละนั่นรุ่นนี้ ไปเห็นบ้านโน้นเขามีพระยุคสุโขทัยเชียงแสนทวาราวดี แล้วเราก็อยากจะมีกับเขามั่ง จนเป็นทุกข์เดือดร้อน บางทีก็ต้องซื้อหาด้วยราคาแพง แต่ก็ไม่ใช่ที่สร้างขึ้นในสมัยเก่าแท้ เพราะว่าคนสมัยนี้เก่งในทางเลียนแบบ เขาทำเลียนแบบของเก่าเหมือนของเก่า แล้วเอามาบอกเราว่านี่เก่า ถ้าเราเป็นผู้นับถือพระพุทธรูปถูกแบบ เราจะไม่สนใจในเรื่องความเก่า ไม่สนใจในเรื่องความใหม่ของวัตถุนั้น เพราะเราสนใจแต่เพียงว่าเป็นวัตถุสำหรับเตือนใจ ให้เราได้นึกถึงพระธรรมคำสอน เป็นวัตถุเป็นเครื่องเตือนใจ ให้เราได้สำนึกในความเป็นพุทธบริษัท แล้วจะได้ปฏิบัติตนตามคำสอนเท่านั้น เพราะฉะนั้นเมื่อใครเอาอะไรมาให้เรา ถ้าเขาบอกว่านี่ของเก่านะ ราคาสูงหน่อย เราก็บอกว่าฉันไม่สนใจเรื่องเก่าเรื่องใหม่ ฉันสนใจแต่ว่าเป็นรูปพระหรือเปล่าเท่านั้นเอง ถ้าเป็นรูปทรงตามรูปที่สมมุติกันแล้วกันก็ใช้ได้ ไม่ว่าเก่าไม่ว่าใหม่ เรามีเท่านี้มันก็ไม่ลำบากยากเข็ญ ไม่ต้องขึ้นราคากันให้มากมายก่ายกอง ในสมัยหนึ่งมีการตื่นพระมาชนิดหนึ่งขึ้นในเมืองไทย เขาเรียกว่าพระบัวเข็ม พระบัวเข็มนี่ถ้าเมืองพม่าแล้วเอามาสักรถลอรี่ก็ได้ คือมันมีมากเหลือเกินตามวัดเมืองพม่า วัดหนึ่งวัดหนึ่งมีพระบัวเข็มเป็นสิบสิบเป็นร้อย ทำไมจึงมีมาก คือชาวบ้านมันแก้บนกัน เขาแก้บนแล้วก็สร้างพระบัวเข็มกัน พระที่มีรูปใบบัวปิดหัว แล้วข้างล่างก็มีเข็มเสียบไว้ เป็นพระที่ทำด้วยวัตถุประเภทดอกไม้เกสร หรืออะไรอื่นที่เขาทำขึ้น หรือบางทีก็เป็นพระไม้ธรรมดาเช่นไม้สักบ้าง ไม้อะไรบ้างซึ่งเป็นไม้ที่แกะสลักง่าย มีมากมายตามวัดในประเทศพม่า ไม่รู้ว่าใคร มาโฆษณาว่าพระบัวเข็มนี่วิเศษนัก ต้องเอาไปไหว้ที่บ้านจะเจริญด้วยลาภด้วยสักการะด้วยอะไรต่างๆแล้ววิธีเอาไปไหว้ที่บ้านก็ต้องมีอ่างน้ำ หรือว่าชามแก้ว เอาน้ำใส่ไว้ แล้วก็มีฐานรองเอาพระบัวเข็มใส่ไว้ในน้ำ ให้มีฐานรองอย่างนั้นแล้วคอยเติมน้ำไว้บ่อยๆกราบไหว้ทุกวันทุกวันแล้วจะร่ำรวยด้วยลาภสักการะ คนแตกตื่นกันมากในสมัยนั้น คนที่อยู่ชายแดนเมืองไทยคืออำเภอแม่สาย ได้เอารถไปกว่างนู้น ไปเที่ยวขอตามวัดต่างๆถวายปัจจัยแก่วัดบ้างเล็กๆน้อยๆเอามาเป็นหีบๆเลย ไม่ใช่เอามาเพียง 2-3 องค์เป็นลังๆอะไรงั้นเลยเอามาแล้วก็ส่งมาขายกรุงเทพองค์ละ 3,000 4,000 5,000 ราคามันสูงเลย เอามาไปแม่สายพบนายจ่าคนหนึ่งแกเป็นตำรวจ แขวนสายสร้อยหนักสัก10 สลึงเห็นจะได้เส้นเกือบเท่านี้บอกแหมสายสร้อยเส้นใหญ่จริงหลวงพ่อบัวเข็มช่วยผมว่างั้น ช่วยยังไงก็ผมไปรับมาเอามาขายเนี่ยได้เงินมากมายก่ายกอง แล้วก็ถามว่าหลวงพ่อต้องการบ้างไหมพระบัวเข็มนะ บอกว่าคุณมีหลายองค์นะเลยพาขึ้นไปชั้นบนบ้านบอกว่าหลวงพ่อเลือกเอาตามชอบใจจะเอาองค์ไหนก็ได้ มีอยู่สองลังใหญ่ๆเราคำนวณดูแล้วว่ามีอยู่สัก1,000 องค์ในลังเหล่านั้น ยังขายไม่หมดและยังขายเรื่อยๆไป ทำให้คนรวยขึ้นหลายคนเหมือนกัน รวยด้วยพระบัวเข็มนี่เอง ความจริงนั้นธรรมดาในเมืองพม่าเรื่องธรรมดามีวางไว้เยอะๆเหมือนกับพระตะกั่วบ้านเราที่เขาทำขายโต๊ะชิงช้า เวลาญาติโยมแก้บนบอกว่าจะสร้างพระเท่าอายุ 75สร้าง75องค์เอามาห่อกระดาษหนังสือพิมพ์ตักข้าวใส่บาตรตักแกงใส่ก็ห่อนั้นใส่ลงไปด้วย พวกเรานึกว่าคงจะเป็นไข่ปลาก็เห็นห่อยาวๆ แก้ออกมาก็เป็นหลวงพ่อไปเลยก็ต้องเอาไปเที่ยววางไว้ตามรูไม้ข้างบนอย่างเงี้ยวางไว้เรื่อยๆไปมากมายไก่กอง บัวเข็มในเมืองพม่าก็มากอย่างนั้น แต่ไม่รู้ใครเรียกว่าหัวแหลมเหมือนกันโฆษณาพระบัวเข็มขึ้นแล้วก็เขียนเป็นเรื่องเป็นราวลงในหนังสือพิมพ์บางกอกไทยบ้างอะไรต่ออะไรบ้างซึ่งเป็นหนังสือพิมพ์ประเภทปลุกใจให้คนหลงหลงกันอยู่มีอยู่ทุกวันทุกวันคนก็สนใจอยากได้ บางคนบอกว่าแลกรถชิปสักคันก็ยังเอาเลยจะได้พระบัวเข็มไหม แล้วก็ว่าพอได้พระองค์นั้นแล้วจะเป็นเศรษฐีขึ้นมาอย่างนั้นแหละ นี่คือความเชื่อที่ผิดทาง เป็นความหลงในวัตถุ ไม่ใช่มีความเชื่อในด้านธรรมะ แต่ว่าไปติดอยู่ในวัตถุเท่านั้นเอง ว่าเป็นพระบัวเข็มแล้วก็วิเศษเลยต้องการจะเป็นการใหญ่ ก็ทำให้คนรวยขึ้นหลายคนเหมือนกันเพราะรวยเงินบัวเข็ม แต่ว่ารวยแล้วก็ไม่เท่าไรหมดอีกเหมือนกัน เพราะไม่ประพฤติธรรม ชอบดื่มเหล้าชอบเล่นการพนันชอบสนุกสนานผลที่สุดตั้งตัวไม่ได้ คือว่ามีแต่พระข้างนอกไม่มีพระข้างใน เลยตั้งตัวไม่ได้นี่มันเป็นอย่างนี้ พระเก่าๆเช่นว่าพระยุคสุโขทัยนี่คนก็ชอบเหมือนกัน ที่ชอบนั้นไม่ใช่เรื่องอะไรครับเพราะว่าพระพักตร์ท่านสวย ยิ้มแย้มแจ่มใส ดูแล้วมันก็สบายใจ เช่นเราไปดูพระพุทธรูปพระพุทธชินราชที่พิษณุโลกเนี่ยดูแล้วจิตใจมันสบาย เพราะดูเหมือนว่าท่านจะยิ้มกับเราอย่างนั้น คนก็เข้าไปกราบไปไหว้ แต่ว่าไปไหว้ในฐานะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หมด ไหว้เพื่อวิงวอนขอร้อง ถ้าไปดูที่โบสถ์หลวงพ่อพุทธชินราชนี่มีหัวหมูให้ท่านฉันทุกวัน แต่ว่าท่านก็ไม่ได้ฉันอะไรเอาไปวางไว้จุดธูปจุดเทียนเซ่นไหว้ จุดลูกประทัดโป่งป่างหน้าวิหาร ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรรีบไปต้องจุดลูกประทัดด้วยก็เสียงก้องอยู่ตลอดวันยิ่งวันใกล้ตรุษจีนและยิ่งจุดกันเป็นการใหญ่ เป็นการบูชาหลวงพ่อพระพุทธชินราชก็ได้เพียงเท่านั้นไปไหว้ไปกราบอยู่เพียงเท่านั้น แล้วก็บอกว่าเป็นลูกหลวงพ่อมั่งหลานหลวงพ่อมั่งอะไรต่างๆแต่ว่าสังเกตดูลูกหลวงพ่อก็ไม่ค่อยเข้าใกล้หลวงพ่อเท่าใด หรือว่าไม่ได้ปฏิบัติให้มันใกล้หลวงพ่อพระพุทธเจ้าเท่าใด ยังอยู่ห่าง หากแต่ว่ามีความเชื่อว่าขลังว่าศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นเอง ไม่ใช่เพียงขลังแต่รูปหลวงพ่อนะ หน้าไอ้เขาเรียกว่า ประตูน่ะมีที่ทำเป็นรูปเหลี่ยมอย่างนี้เขาเรียกว่าอกไก่ ของประตูนะคนยังไปประทับเอาอกไก่นั่นลงในแผ่นผ้า แล้วก็ยังขายแผ่นผ้านั่นด้วย บอกว่าแผ่นผ้าอกไก่บานประตูหลวงพ่อนี้ศักดิ์สิทธิ์โฆษณาให้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้น พอโฆษณาให้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คนก็นิยมชมชอบเอาไปเป็นของใช้กันต่อไป คือคนนี่จูงง่ายในทางผิดผิดนี่จูงง่าย จูงในทางถูกนี่ต้องใช้เวลาสักหน่อยกว่าจะเข้าใจก็ต้องใช้เวลาแต่พอเข้าใจแล้วไปตรงไปเรียบร้อย แต่ในทางผิดนี่จูงไม่ยากจะเห็นง่ายๆมีงานผูกพัทธสีมา แล้วก็คนอยากจะได้ เชือกที่ผูกหินลูกหินที่เป็นหินพัทธสีมาหวายโดยมากก็ทำก็หวาย เอามาตัดเป็นปลอกข้าวรัดทำเป็นปลอกถักกันเป็นปลอกแล้วก็เอาหินวางบนนั้นแล้วก็มี ทำไพ่กระแส เวลาจะขวางก็เอามีดตัดให้มันหล่นลงไป หวายนั้นนะคนต้องการนักหนาอยากจะได้ เอาไปไหว้เป็นเครื่องบูชาสักการะ ทางวัดเห็นว่าจะเป็นการได้เงินจากหวาย ก็เลยตัดเป็นท่อนสั้นๆสองอังคุลีหมอเป็นท่อนแล้วก็ใส่ตะกร้าไว้ใครต้องการกี่ท่อนนะท่อนละบาทท่อนละบาทแหมหวายไม่ใช่น้อยยาวเป็นกิโล เอาไปเอามาไหว้สำหรับไว้คนดึงนี่หนูหินอยู่ตรงนี้ดึงหวายออกไปนู่นให้คนช่วยกันดึงให้หินมันหล่นลงในนั่นนะพอได้ตีข้องร่องเปล่าพอได้เลือกก็ดึงกันไปดึงแล้วก็เอาหวายมาตัดเป็นท่อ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 นขายหวายต่อไป ในขณะคนมาซื้อหวายอยู่นั้นมีพระองค์หนึ่งแกนึกสนุกขึ้นมา แกบอกว่ารั่วไก่ ที่เอามาทำรั่วโบสถ์นี่ก็วิเศษเหมือนกัน เอาไปปักไว้ที่บ้านแล้วโจรจะไม่เข้าบ้านจะมีความสุขความสบายแป๊บเดียวเท่านั้นเองไม่ถึง10 นาทีรั่วไก่หายหมดเลยคนถอดเอาไปคนละอันคนละอันหมดเลยนี่มันเป็นอย่างนี้ นี่แหละคือว่าปลุกในทางงูนี่มันง่าย ปลุกในทางหลงนี่ก็ง่ายพอพูดขึ้นคำเดียวรั่วไก่อันตรธานหมดถอดไปคนละอันละอันเอาไปหมดเลยอย่างนี้เป็นตัวอย่างมีอยู่ทั่วๆไปในเรื่องอย่างนี้ แต่เพราะว่าคนไม่เข้าใจไปยึดถือในวัตถุเหล่านั้น ว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไป มีฤทธิ์มีเดชอาจจะช่วยตนให้พ้นภัยอันตราย ด้วยประการต่างๆอย่างนี้ก็มีอยู่มากในเมืองไทยของเรา ไม่มีใครที่จะช่วยจูงคนให้เดินในทางถูก หรือทำลายความเชื่อเหลวไหล ที่มีอยู่ในจิตใจนั้นหายให้หายไป อันจะเป็นการสร้างเสริมความเป็นถูกการปฏิบัติถูกปฏิบัติชอบให้เกิดขึ้นในจิตใจ จึงได้หลงไหลมัวเมากันด้วยประการต่างๆดังที่เราเห็นเป็นอยู่กันในสมัยนี้ นั่นเป็นพระองค์ใหญ่ๆที่เรานับถือว่าศักดิ์สิทธิ์อย่างนั้นอย่างนี้ ความศักดิ์สิทธิ์นี่มักจะเกิดจากอย่างนี้แหละคือของเก่า อายุมากๆแล้วก็มักจะศักดิ์สิทธิ์ถ้าสร้างใหม่ๆไม่ค่อยจะศักดิ์สิทธิ์เท่าใด เช่นพระที่หล่อใหม่ๆเอาไปวางไว้คนก็ไม่ค่อยนับถือเท่าใดแต่ถ้าเป็นของเก่าหลวงพ่อเชียงแสนหลวงพ่อสุโขทัย หลวงพ่อทวาราวดีอะไรเงี้ยเก่าๆคนก็นับถือกันว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าไปกราบไปไหว้วิงวอนขอร้องปรากฏอยู่ทั่วๆไปนี่เป็นการที่ทำที่ไม่ค่อยเข้าถึงทางมรรคแต่ไปถึงวัตถุนั้นเอาวัตถุนั้นเป็นที่พึ่ง จึงขอญาติโยมได้เปลี่ยนความคิดประเภทนี้เสียใหม่ ให้เข้าในทางที่ชอบที่ควร คือให้เราถือแต่เพียงว่าสิ่งเหล่านี้ เป็นสิ่งเตือนจิตสกิดใจไม่ให้เราประพฤติชั่ว ให้เราได้อยู่ในศีลในธรรม แล้วจะได้มีความสุข ความสุขที่แท้นะเกิดขึ้นจากการปฏิบัติธรรมะ เกิดจากการขัดเกลาจิตใจของเราให้สะอาดให้สว่างให้สงบนั่นเรียกว่าเป็นความสุขที่แท้ ไม่ใช่สุขเพราะได้เห็นสิ่งนั้นสิ่งนี้หรือว่ามีสิ่งนั้นสิ่งนี้ไว้ในบ้านแล้วก็จะมีความสุขความสบายไม่ใช่อย่างนั้นนี่อย่างหนึ่งทีนี้ต่อมาก็มีพระเล็กๆที่มีมากขึ้นในประเทศไทย เมืองอื่นไม่ค่อยมี ประเทศอินเดียนี่ก็ไม่มีแต่ว่าชาวพุทธน้อยในอินเดียแต่ว่าเป็นชาวพุทธเก่าแก่ที่มีอยู่ในบังกลาเทศในสมัยก่อน เดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าบังคลาเทศนั่นเป็นชาวพุทธเก่ามีมาตั้งแต่โบรมโบราณ สืบเชื้อสายกันลงมาโดยลำดับ เขาก็นับถือไม่เหมือนบ้านเรา คือไม่มีของขลัง ไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บาดังที่เรามีกันอยู่ในบ้านเรา ประเทศลังกาก็เหมือนกัน อามาไปอยู่ลังกา 7-8 เดือนก็ศึกษาดูความเป็นไปของพุทธบริษัท เขาไม่ได้ถือพระพุทธรูปองค์ใดว่าศักดิ์สิทธิ์วิเศษอะไร แต่ว่าที่เขาไปไหว้กันอยู่มากเขาคือมันเป็นสถานที่นับเนื่องจากความเป็นมาของพุทธศาสนา เช่นว่ากรณีเกลันนิยเจดีย์ เขาเรียกว่าเป็นเจดีย์ใหญ่ เขาถือว่าพระพุทธเจ้าเคยเสด็จมาที่นั่น คนก็ไปกราบไปไหว้ไปสักการะบูชา ไปสวดมนต์ไปภาวนา ไปปฏิบัติกิจศาสนาที่นั่นกันมาก เพราะถือว่าที่นั่นเป็นที่ที่พระพุทธเจ้าเคยเสด็จมา แต่ความจริงนั่นไม่เคยมาเมืองลังกาประวัติพระพุทธเจ้าไม่ได้มาถึงอินเดียตอนใต้ เพราะสมัยก่อนนี่เดินไม่ไหวมันไกลเหลือเกินแต่ว่าถ้าบอกว่าเดินไม่ไหวพระพุทธเจ้าท่านไม่ต้องเดินท่านเหาะมาจะหาเรื่องให้มาให้ได้นะว่างั้นเถอะเหาะมา แต่ว่าเขาก็ไปไหว้อย่างนั้นไม่ได้ไหว้ในฐานะศักดิ์สิทธิ์ ไม่มีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่เหล่านั้น แม้จะเป็นพระเก่าสลัก ลงในหินอายุมากตั้งพันกว่าปีกว่าก็ไม่ได้ถือว่าศักดิ์สิทธิ์อะไรไปไหว้ธรรมดา ผ่านมาผ่านไปก็ไปไหว้กราบสักการะบูชา แล้วก็ไม่มีพระพุทธรูปที่เรียกว่าพระเครื่อง เหมือนกันในบ้านเรา ในประเทศทำพม่านี่ก็ไม่มีพระแบบนี้ แต่ว่าที่มีอยู่ในพม่าก็มีเขาเรียกว่าพระศิวลิ พระศิวลินี่เป็นพระมหาลาภ มักจะมีตามบ้านตามเรือนเหมือนกันนั่นก็เอียงไปในทางศักดิ์สิทธิ์เหมือนกัน ว่าถ้ามีพระศิวลิอยู่ในบ้านแล้วจะเจริญด้วยลาภสักการะ ก็เป็นเรื่องขอถือวัตถุเป็นมงคลไป ไม่ได้ถือการปฏิบัติธรรมว่าจะร่ำรวยก็เพราะขยันทำงานรู้จักเก็บหอมรอมริบใช้จ่ายแต่พอสมควรอาชีพที่ถูกต้องไม่ขัดกับกฎหมายศีลธรรมไม่ได้คิดไปในรูปอย่างนั้นแต่คิดว่ามีพระศิวลิอยู่กับบ้านก็จะเจริญด้วยลาภสักการะ โดยเฉพาะร้านค้าขาย มักจะมีรูปพระศิวลิไว้กราบไหว้ แต่ว่าคนค้าขายบางทีก็ไม่ประพฤติธรรม แล้วก็ฆ่าไปอย่างนั้นเองทางนี้มีบ้าง แต่ว่าที่ว่ามีเป็นพระเครื่องปลุกเสกศักดิ์สิทธิ์ไม่มีในประเทศพม่า มามีมากอยู่ในประเทศไทยเรา ประเทศไทยเราก็ไม่มากสมัยก่อนมากขึ้นในสมัยหลัง สมัยที่ตื่นตัวกันมากในเรื่องพระเครื่องนี่ก็คือสงครามอินโดจีน ในสมัยสงครามอินโดจ